ดนี้
ไหนอะแต่ว่ายอดนี้มันไม่ถึงอะยอดนู้นอะแต่ว่าไม่ถึง
ถึง
ลองดูกันแล้วกัน
นั่นไงนั่นไง
ลื่นลื่นลื่นไม่เป็นไรทุกคน
ภารกิจนั้นมันไม่เกี่ยวกับฉัน
ตักไอ้ต้นไม้หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พ่อมเดี๋ยวพี่พ่อมว่า
ชื่ออะไรนะ ชื่อพี่อะไรนะ
พี่พ่อม
ไอ้แก
อ๋อ เข้ามาให้อืมเข้ามาให้เลขอ้วนใช่ไหม
อืมอ้วนเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
เขา
อันนี้พี่ใหม่
ให้
อันนี้พี่ใหม่ พี่ใหม่
อ๋อ พี่ใหม่ ชื่อพี่พี่พ่อม
อืม
มัวตัวแล้ววะเริ่ม
อืม เอาหน้าพี่พี
เริ่มเริ่มมัวตัวบังคับตกไปใหญ่แล้ว
เอาหน้าคนจะได้รู้
ไม่ได้น่ะ ไม่ได้น่ะ ดีๆนะลูก
ว่าได้ได้นะ อันนี้พี่ก็แค่ล้อเล่นนะนะ
อ่า
พี่เอม
อ๋อ
ก็เมื่อเมื่อคืนนี้พี่พี่ดูโทรศัพท์อยู่พี่บุพี่ก็รีวิวไปเรื่องนี้เอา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 
อ่า ทำไม อันนี้
เฮ้ยนี่คือที่ชมวิว
เธอทำอะไรกัน
ทำเครื่องเล่น
ทำบ้านต้นไม้ไง
ชายธรรมะต้นไม้
เฮ้ย
เอาไหม
ได้ซับรถน้ำมันให้ได้เอามาบังคับ ให้ดู
คืนนี้เธอนอนบนนี้กันเลยไหม
โอ้ยไม่เอาอ่ะแค่ทำไว้เล่น
ไม่อะ
นี่รู้แล้ว
เฉย
รู้แล้ว นี่รู้แล้ว ห้าไม้มาพาดตรงนี้แล้วก็ทำเป็นบ้านคนละชั้นละชั้น
เอาดิ
ป้าว่าโอเคเลยแหละ
ๆแต่ว่าแต่ว่าหนูจะแต่หนูแต่หนูจะรอแป๊บนึง
แล้วเธอก็เล่นได้บนต้นไม้
เอาอันนี้ก็คือ
นายออมลองลองลองลงไปนอนดิเดี๋ยวพี่จะไปไว้ให้
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกพี่เอ็มหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
พี่อยากให้ออมลงไปนอนนะ
เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเตี้ยๆตรงเนี้ยลูกทำเอาไม้มาวางวางแล้วเป็นบ้าน
ไม่ใช่หนูจะเอามาหนูจะเอามาเป็นเปตรงนี้ มันสนุกมากเลยนะเปตรงนั้น
นาทีละสองสามชั้นอะ
อืม
แบบทหารนะเหรอ
ใช่หนูจะทำเสื้อช้างให้หายมาเธอไอ้แม่ ไอ้แม่
อ่ะพี่ผอมพี่ผอมค่อยๆนะ ตอนนี้มีคนให้กำลังใจอยู่เหรอ
โกลี หมาใจเย็น
คนให้กำลังใจอยู่ไอ้
อ่ะ
ไอ้ชาย
คนให้กำลังใจอยู่
ไป
ชายเย็นไปกินข้าว
ใจเย็นด้วยนะมาโอ้โหเรียกอะไรนักหนา
ก็มันไม่หิวหรอมั้ง
เออ มันมีหิว
มันยังไม่หิว
เออ มันมันยังไม่หิว
อ่าเรียกสองคนนี้ไปกินด้วยอ่ะ
ไม่เอาแล้วก็ป้า
เฮ้ย
มันยังไม่เหี่ยว ไอ้ไข่เกมนี่มันก็รู้ดีจังเลยวะ